คุณผู้ชมคะสืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่ตำรวจถูกยิง ทัวร์นี่จะไปจอดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะมีคนส่งรูปนี้มาให้เพจ อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 นะคะ ดูภาพค่ะ บอกว่าเป็นภาพของเสื้อเกราะของเจ้าหน้าที่
แต่พอผ่ามาปุ๊บ
เป็นไม้อัดอยู่ข้างใน
เอ้า
แล้วถามว่าคุณน่ะเอางบประมาณเนี่ยไปจัดซื้อยังไงมีการทุจริตหักหัวคิวกันหรือเปล่า สุดท้ายเสื้อเกราะของตำรวจที่จะต้องไปปฏิบัติ้งาน
โอ
เสื้อเกราะจะเป็นเกราะอ่อน
ครับ
ยัดไส้ไม้อัดเอาไว้ตรงกลางเหรอ เหตุการณ์ทั้งหมดคือเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้จริงและโดนยิงจุดสำคัญ ไม่ต้องคิดภาพเลย ทุจริตโกงกินแม้กระทั่งแผ่นเกราะยัดไส้ไม้อัดน่าสมเพชอันนี้คือข้อความของคนแชร์ กรมสรรพาวุธค่ะกองสรรพาวุธขออภัยสำนักงานส่งกำลังบำรุงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ต้องชี้แจงสิคะเรื่องนี้
ทางด้านของพลตำรวจตรีนิรันดรฮะผู้บังคับการกองสัมภวุธสำนักงานส่งกำลังบำรุงสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยซื้อชุดเกราะที่ผลิตจากไม้อัดน่าจะเป็น fake news และถ้านายตำรวจหน่วยงานไหนไม่มั่นใจในชุดเกราะของตัวเองให้เดินทางมาที่กองสัมภวุธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยจะตรวจสอบให้
คือมีการทดสอบตามมาตรฐานสากลนะคะแล้วก็รับประกันเสื้อเกราะทุกตัว วันนี้สอบถามสารวัตรแรมโบ้พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชสารวัตรแรมโบ้บอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริง เพราะในการจัดซื้อเสื้อเกราะแล้วก็ยุทธภัณฑ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะต้องเป็นระเบียบเดียวกันทั้งประเทศ ไม่น่ามีที่ไหนผ่าเหล่าผ่ากอและไปซื้ออะไรแบบนี้ มันเดือดร้อนนะคะ แล้วคนที่เอามาแชร์ fake news เนี่ยน่าจะมีความผิดด้วยเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ยังมองว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะเพราะเรายังไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนนะเพราะมีแต่เพจลอยๆมายิ่งการระบบการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขามีระดับผู้ใหญ่เนี่ยแล้วผมดูแล้วไม่คุ้มฮะสมัยก่อนเนี่ย ผมยอมรับเลยว่า สมัยนี้เทคโนโลยีเนี่ยมาหมดแล้วนะครับมาแทบจะ 100% เลยเสื้อเกราะเห็นใส่กันนะฮะเห็นเราเห็นตะลองกันใส่ตอนแรกเห็นไหมแล้วมีแจกกัน แล้วก็ปืนเนี่ยใช้ปืน M16 ดีๆยาวๆปืนสั้นนะ
มันไม่มีใครแล้วใครจะไปคือเอาอนาคตตัวเองอะไปทิ้งกับการแบบซื้อเสื้อเกราะใส่ไม้อัดให้เจ้าหน้าที่ใส่ อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ